ศุภฤกษ์เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระราชินีจักรีสมัย 3 มิถุนาน้อมถวายพระพรชัย ขอทรงสำราญพระราชหฤทัยยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายณัฐพงษ์เนียมสม นายกเทศมนตรีตำบลนาตาล่วง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลนาตาล่วง